จะซื้อที่ดินเปล่าเก็บไว้เป็นสมบัติใดๆ สามารถกู้กับธนาคารได้หรือไม่ วันนี้ NewbTalk มีคำตอบไปดูกันแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับ CondoNewb Channel ด้วยนะ สวัสดีกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งจ้าวันนี้ NewbTalk จาก CondoNewb Channel มากันในหัวข้อที่ตัวเบนเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าคลางแคลงใจมาสักระยะหนึ่งแล้วสำหรับการซื้อที่ดินเปล่า ว่าการซื้อที่ดินเปล่าเนี่ยสรุปแล้วมันสามารถที่จะขอกู้กับธนาคารได้ไหมและถ้าเกิดขอกู้ได้เนี่ยเราต้องใช้เอกสารอะไรหรือว่ามีเรื่องไหนที่เราควรจะต้องทราบก่อนจะไปขอยื่นกู้เพื่อซื้อที่ดินเปล่าหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยโดยจะขอแบ่งหมวดหมู่คำถามข้อสงสัยออกเป็น4หัวข้อใหญ่ๆด้วยกันเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่1ซื้อที่ดินเปล่ายื่นกู้กับธนาคารได้หรือไม่มาข้อแรกก็ปักธงกันที่ใจความสำคัญของ EP นี้เลยทุกคนก็คือการขอยื่นกู้กับธนาคารเพื่อขอซื้อที่ดินเปล่าเนาะอันนี้ใครที่กำลังจะคิดว่าจะขอยื่นกู้กับธนาคารเนี่ยขอบอกตามตรงว่าจะต้องทำใจไว้สักเล็กน้อยเนื่องจากว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยธนาคารจะไม่ค่อยปล่อยกู้ให้กับผู้กู้ที่ขอกู้เงินเพื่อไปซื้อที่ดินเปล่านะซึ่งมันจะมีเหตุผลหลักๆอยู่ประมาณ2ข้อด้วยกันก็คือข้อที่1ที่ดินเปล่าเนี่ยมันขายทอดตลาดได้ยากเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวที่ดินเปล่าเนี่ยเขาถือว่าเป็นทรัพย์สินที่มีอัตราการขายทอดตลาดที่ค่อนข้างต่ำ ฉะนั้นเนี่ยลูกหนี้บางคนน่ะทุกคนก็จะยอมปล่อยให้ธนาคารเนี่ยยึดที่ดินเปล่าไป แล้วข้อ2ทุกคนลูกหนี้อาจทำให้ทรัพย์สินเนี่ยเสียมูลค่า อย่างเช่น ถ้าเขาไปขอกู้ซื้อที่ดินเปล่ามาใช่ไหม แล้วก็ไปตักหน้าดินขาย ตักหน้าดินขายเอาไปหมดเลยนะ และพอตักหน้าดินขายปุ๊บทำกำไรได้ปุ๊บก็ปล่อยให้ธนาคารยึด พอธนาคารยึดมาเนี่ยทรัพย์สินในที่นี้คือที่ดินเนี่ยเมื่อโดนตักหน้าดินไปแล้วเนี่ยมันก็จะลดมูลค่าลงเนาะก็จะย้อนกลับไปที่ข้อเมื่อสักครู่ที่มันทำให้ตัวที่ดินเนี่ยขายทอดตลาดได้ยากขึ้นนั่นเอง ข้อที่ 2 แล้วที่ดินแบบไหนล่ะที่สามารถที่จะขอยื่นกู้กับธนาคารได้ตรงนี้เดี๋ยวแบ่งตัวประเภทของที่ดินเนี่ยออกมาให้เห็นกันชัดๆก็คือ 1 ที่ดินเปล่าผืนนั้นเนี่ยเป็นที่ในโครงการจัดสรรข้อนี้ทำไมธนาคารถึงปล่อยกู้ให้กับพื้นที่ดินที่มีการทำโครงการจัดสรรทุกคนเพราะว่าอันดับแรกเลยมีการระบุอย่างชัดเจนว่าที่ดินผืนนี้เนี่ยจะเอาไปทำอะไรในอนาคตอาจจะเอาไปสร้างเป็นหมู่บ้านอาจจะเอาไปสร้างเป็นอะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันจะเกิดประโยชน์ในอนาคตและก็มีตัวสาธารณูปโภคเนี่ยเข้าถึงตัวโครงการได้อย่างครบถ้วนฉะนั้นเนี่ยการปล่อยกู้ของธนาคารเนี่ยเขาก็มั่นใจได้ว่าที่ดินผืนนี้เนี่ยจะถูกพัฒนาไปในอนาคตและลูกหนี้เนี่ยก็จะอาจจะทำกำไรหรือว่าอาจจะอยู่อาศัยจริงๆในที่ดินผืนนั้นซึ่งก็จะไม่กลายเป็นหนี้สินในอนาคตนั่นเองการซื้อที่ดินเปล่าเพื่อปลูกสร้างบ้านอันนี้นะทุกคนเวลาที่เราไปขอกู้กับธนาคารในการซื้อที่ดินเปล่าเพื่อจะมาสร้างบ้านเนี่ยให้บอกเขาไปเลยว่าเราจะปลูกบ้านในที่ดินผืนนี้ เสร็จแล้ววงเงินที่ธนาคารจะปล่อยกู้มาให้เราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 80% ซึ่งจะเป็นราคา 80% ที่ผ่านการประเมินจากกรมที่ดินแล้วว่าราคาที่ดินเท่านี้ ราคาสิ่งปลูกสร้างเท่านี้ รวมกันเป็นเท่าไหร่ และวงเงินที่ธนาคารปล่อยมาเนี่ยก็จะเป็น 80% ของวงเงินที่ดินและค่าก่อสร้างบ้านรวมกัน อย่างเช่น ถ้าเกิดเบนเนี่ยมีที่ดินอยู่ผืนหนึ่งที่ดินเนี่ยราคาอ่ะแปลงนั้น 200,000 บาท เบนจะปลูกบ้านอีก 800,000 บาท รวมกันเป็น 1 ล้านบาทใช่ไหม เมื่อเราไปขอยื่นกู้กับธนาคารเนี่ยเขาจะปล่อยมา 80%หรือว่า 800,000 บาทนั่นเอง อันนี้ก็เป็นวงเงินที่เราสามารถผ่อนได้ในกรณีที่เราซื้อที่ดินเปล่าเพื่อปลูกสร้างบ้าน ข้อสุดท้ายการซื้อที่ดินเปล่าที่เป็นทรัพย์รอการขายของธนาคารทุกคน อันนี้เนี่ยสามารถซื้อที่ดินเปล่าได้เลยแหละ ไม่ต้องมีการบอกว่าจะสร้างบ้านหรือว่าจะเป็นโครงการจัดสรรเลย คือเป็นที่ดินเปล่าเลย แต่มันมีข้อแม้อยู่ที่ว่าตัวที่ดินเนี่ยเขาจะมีการกำหนดงวดผ่อนชำระให้ไม่เกิน 10 ปีเท่านั้น นั่นแปลว่าเราจะต้องจ่ายเงินในแต่ละงวดที่ผ่อนเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ตรงนี้ขอเสริมนิดนึงทุกคน ตัวทรัพย์รอการขายของธนาคารเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า NPA เนอะหรือว่า Non Performing Assets เป็นทรัพย์ในที่นี้คือเป็นที่ดินเนาะที่ธนาคารเนี่ยไปทำการยึดมาจากลูกหนี้คนเก่า ซึ่งเจ้าตัวทรัพย์ NPA เนี่ยทุกคนหรือว่าในที่นี้เนี่ยก็คือตัวที่ดินเนาะมันก็คือตัวที่ดินที่เจ้าของเก่าเนี่ยเขานำไปทำธุรกรรมใดๆกับธนาคาร และไม่สามารถผ่อนชำระได้ตามงวดที่ธนาคารกำหนด ทีนี้เนี่ยธนาคารเขาก็เลยจะต้องไปยึดทรัพย์นั้นมา เพื่อที่จะนำไปขายทอดตลาดและนำเงินมาใช้หนี้ อันนี้เนี่ยหมายรวมถึงพวกที่ดินหลุดจำนอง หรือว่าทรัพย์ที่กรมบังคับคดีเนี่ยเขาไปฟ้องร้องเพื่อนำมาขายทอดตลาดด้วยนะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใน EP หน้าเนี่ยเรามีการมาพูดคุยกันถึงเรื่องแบบบ้านมือสองบ้านทรัพย์ยึดบ้านกรมบังคับคดีเนี่ยเราค่อยมาลง รายละเอียดเพิ่มเติมกัน อันนี้ก็ทราบไปเท่านี้ก่อนว่ามันสามารถซื้อที่ดินเปล่าแบบนี้ได้เหมือนกันเนาะ 3. ธนาคารที่สามารถปล่อยกู้ให้ลูกหนี้เนี่ยซื้อที่ดินเปล่าแบบผ่อนชำระได้มีที่ไหนบ้างอ่ะไปดู 1. มีธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสนะทุกคน 2. ธนาคารกรุงเทพ 3. ธนาคารไทยพาณิชย์ และ 4. ธนาคารกรุงไทย อันนี้เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดและก็เงื่อนไขของธนาคารแต่ละธนาคารที่แตกต่างกันเนาะซึ่งสามารถเข้าไปดูได้ที่บทความเกี่ยวกับการซื้อที่ดินเปล่าผ่อนธนาคาร ในเว็บไซต์ของ CondoNewb ได้เลยจ้า หัวข้อสุดท้ายทุกคนอันนี้ข้ามไปถึงเรื่องของการขอกู้แล้วเรียบร้อย แต่ว่าธนาคารเนี่ยไม่อนุมัติหรือว่ากู้ไม่ผ่านนั่นแหละ ทางออกสำหรับการกู้ไม่ผ่านเนี่ยก็คือว่าเราจะต้องซื้อด้วยเงินสด แต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดว่าเงินสดเราไม่พอเนี่ยเราสามารถไปเจรจากับธนาคารได้ว่าเราขอยื่นวงเงินหรือว่าทรัพย์สินค้ำประกันได้ไหมโดยวิธีการเนี้ยคือว่าเราจะต้องมีทรัพย์สินไปค้ำประกันเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าเกิน 700,000 บาททุกคน ซึ่งตัว 700,000 บาทเนี่ยต้องได้รับการประเมินจากธนาคารนะ ไม่ใช่ว่าเราติต่างไปเองว่าอันนี้เกิน 700,000 นะคือเอาตัวทรัพย์เนี่ยไปให้ธนาคารเขาประเมินว่าอ่ะจะเอาทรัพย์เนี่ยค้ำประกันมูลค่ามาถึง 700,000 บาทไหมและ 700,000 บาทเนี่ยมันเป็นหลักทรัพย์มูลค่าขั้นต่ำในการยื่นเพื่อค้ำประกันการกู้ซื้อที่ดินเปล่าด้วยทุกคนอ่ะอันนี้ก็ลองไปหาทางออกกันดูได้ ถ้าเกิดว่าลองยื่นกู้แล้วเขาไม่ผ่านเนาะ มาสรุปกันนิดหนึ่งคำถามที่ว่าจะกู้ธนาคารเพื่อซื้อที่ดินเปล่า และก็ผ่อนกับธนาคารสามารถทำได้ไหมทำได้ทุกคน ถ้าเกิดว่าการซื้อที่ดินเปล่าเนี่ยมันเข้าข่ายที่ทางธนาคารกำหนดมาก็อย่างเช่น ที่ดินเปล่าเป็นที่ดินเปล่าของโครงการที่จะจัดสรรพื้นที่ในอนาคต หรือเป็นที่ดินเปล่าที่เรากู้ไปเพื่อที่จะปลูกบ้านหรือว่าทำธุรกิจใด ๆ โดยที่ทำให้มันเนี่ยงอกเงยออกมา และยืนยันกับธนาคารว่าเนี่ยเราอยู่เองเราทำธุรกิจนี่ไม่เสียแน่นอนเนาะและถ้าเกิดว่าลองยื่นกู้ไปแล้วไม่ผ่านทำยังไง อย่างแรกเลยก็คือว่าหาเงินสดมาซื้อให้ได้ทุกคน หรือว่าถ้าเกิดว่าหาไม่ได้จริงๆเนี่ยลองไปหาทรัพย์สินมูลค่าที่เกิน 700,000 บาทมาค้ำประกัน ซึ่งมูลค่าเกิน 700,000 บาทเนี่ยต้องให้ทางธนาคารเป็นคนประเมินนะ ก็อ่ะลองดูใครที่จะซื้อที่ดินเปล่ามาทำธุรกิจใดๆปลูกบ้านอะไรก็ลองไปดูว่าเข้าข่ายตามเงื่อนไขนี้หรือไม่เนาะก็เอาใจช่วยจากเพราะว่าบางทีเนี่ยซื้อที่ดินเปล่าเนี่ยบางทีมีเงินสดแหละ แต่ว่าช่วงนี้มันควรจะเก็บเงินสดไว้เนอะก็อยากจะผ่อนมากกว่าที่ดินเนี่ยมันเก็บเป็นมรดกให้กับตัวเราเองในยามแก่เฒ่าแล้วก็ให้ลูกหลานได้เนอะก็อ่ะลองดูกันจ้าถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยเนี่ยก็เข้าไปอ่านบทความที่เว็บไซต์เนอะหรือว่าทักมาใน inbox เพจก็ได้ก็ทีมแมต้าก็จะรับคำถามแล้วก็ลองหาข้อมูลแล้วก็อาจจะใช้เวลาสักแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวจะตอบกลับไปแน่นอนจ้าอ่ะโอเค แล้วก็วันนี้ NewbTalk ใน EP เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อที่ดินเปล่าผ่อนธนาคารได้หรือไม่เนี่ยก็ลาไปเท่านี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับ CondoNewb เช่นเคย และใน EP หน้าเนี่ยเราจะมา talk กันเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามนะ บ๊ายบายจ้า